ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ลุงนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยลุงดำสัญญาว่าจะนำ เรื่องเกี่ยวกับกรุงสุโขทัยนะครับที่ได้มีการบันทึกในหลักศิลาจารึกเกี่ยวกับเรื่องของนำพระพุทธศาสนาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชไปเผยแผ่ที่สุโขทัยเป็นมาอย่างไงครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานชัดนะครับว่าจากตำนานเมืองนครศรีธรรมราช
ครับผม
แล้วก็ศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงในหลักที่หนึ่ง
ครับผม
ที่บอกว่าปลูกครูในเมืองเนี้ยแต่ศรีธรรมราชมา เมืองตอนนี้ชื่อเมืองนครศรีธรรมราชแล้วครับ
ครับตอนนี้
แล้วก็ ในตำนานเมืองนครเนี่ยบอกว่า พระเจ้าจันทรภานุเนี่ยได้ ให้พระสงฆ์ แล้วก็แม่เจ้าอยู่หัว คือไม่ใช่ไปแต่พระสงฆ์นะไปทั้ง
ครับผม
พุทธศาสนิกชน ชาวบ้านไปด้วยไปวางรากฐาน พระพุทธศาสนาที่สุโขทัยเนี่ย ในฝ่ายฆราวาสนี่มีแม่เจ้าอยู่หัวไป
เป็นหัวหน้าคณะไป
เป็นหัวหน้าคณะ
ครับผม
ไปอยู่ถึง5 ปี ไปอยู่5 ปี
ครับครับครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยไปนี่ก็ไม่ได้ไปมือเปล่า
ครับ
ก็เอาเมล็ดพันธุ์ผลไม้ มังคุดลังสาดทุเรียนไปด้วย
โอ้ครับผม
ก็เลยไป อยู่ที่อุตรดิตถ์ในปัจจุบัน
โอ้ครับครับผม
คือไปในตอนนั้นน่ะแต่ว่าสุโขทัยมันเป็นเมืองที่ลุ่มเนี่ยครับ
ครับผมครับผม ครับครับ
ก็ อันนี้เราทราบกันดีประวัติศาสตร์วันนี้แต่ว่าเพื่อความ
ครับผมครับครับ
อะไร ครบ
กระจ่างชัด
กระจ่างชัดหรือว่าเป็น
ครับผม
เราฟังจากอาจารย์ชัดชัยสุขการนะครับซึ่งเป็นปราชญ์ของนครศรีธรรมราชนะในเรื่องของประวัติศาสตร์เมืองนคร
ครับ ครับ ครับ
ก็ขอเชิญครับ
ครับเชิญเลยครับ
ราชธานีสุโขทัย โดย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ก็ดี แล้วก็พ่อขุนรามคำแหงซึ่งเป็นผู้รับมรดก ความเป็นเมืองราชธานีนั้น มีสายสัมพันธ์อันดีกับนครศรีธรรมราช ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 ต่อถึง พุทธศตวรรษที่ 19 สายสัมพันธ์ที่ดีก็เกิดเนื่องมาจากพระพุทธศาสนาสายเถรวาทเป็นสำคัญ แท้ที่จริงแล้วสุโขทัยในเวลานั้น ก็ได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนามาจาก พุกาม ซึ่ง ปัจจุบันก็คือ อาณาจักรสำคัญใน ประเทศเมียนมา การรับพระพุทธศาสนา จากนครศรีธรรมราชไป ยังสุโขทัยนั้นก็มีหลักฐานชัดเจนว่า มีการตั้ง พระสงฆ์ ผู้ ปราดเปรื่องในพระไตรปิฎก ขึ้นไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่กรุงสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหง ได้อุปถัมภ์ค้ำชู พระพุทธศาสนาสายที่เดินทางไปจาก นครศรีธรรมราช ซึ่งผมอยากจะเรียกว่าเป็นสายนครวงศ์ ได้รับการยอมรับ จากพระสงฆ์ในพื้นที่สุโขทัย เจ้าผู้ปกครองสุโขทัย และก็หมู่อมาตย์ทั้งหลายที่มีอยู่ในเวลานั้นอย่างกว้างขวางส่งผลให้ พระพุทธศาสนาสายที่ไปจากนครศรีธรรมราชได้รับการยอมรับ ถึงกับบันทึกไว้ในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงว่า ปู่ครูในเมืองนี้ หลวกกว่าปู่ครูใดทุกคนลุกแต่ศรีธรรมราชมาคำว่าปู่ครูก็คือพระสงฆ์ที่เจนจัดในพระไตรปิฎก ได้รับการนิมนต์หรืออาราธนาไปจากนครศรีธรรมราชไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่นั่น ก็เป็นพลังที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนาได้สถิตสถาพรอยู่ในประเทศไทยเวลานี้พระพุทธศาสนาเถรวาทจากนครศรีธรรมราชโดยปู่ครูผู้เจนจบในพระไตรปิฎก ส่งผลให้ ภาคเหนือของประเทศไทย คือสุโขทัยและล้านนา เป็นเนื้อเดียวกัน กับพระสงฆ์ใน นครศรีธรรมราชซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากการเผยแผ่ของพระสงฆ์ในศรีลังกา และต่อมาเมื่อ สุโขทัย ได้เปลี่ยนบทบาท จากราชธานีมาขึ้นตรงต่ออยุธยา กรุงศรีอยุธยาก็ได้รับเอาพระพุทธศาสนาเถรวาทที่ว่านี้ มาใช้ ในการ พัฒนาราชธานีอยุธยาอย่างกว้างขวาง เป็นเวลายาวนานไม่น้อยกว่า 417 ปี เมื่อ วันเวลาผ่านไป อยุธยาได้ ล่มลง ก็เป็นผลให้เกิดราชธานีใหม่ทางตอนล่างก็คือ กรุงธนบุรี แล้วก็ราชธานีสืบมาก็คือราชธานี กรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบันประเทศไทยทั้งประเทศ ก็นับถือพระพุทธศาสนาเถรวาท ทั้งประเทศผลพวงจากการ รับพระพุทธศาสนา จากนครศรีธรรมราช จึงขยายผลแผ่ขยายไปทั่วทั้งประเทศ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นี่ก็คือสิ่งที่ พระเจ้าจันทรภานุได้มีส่วนอย่างสำคัญในการรับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 แล้วส่งผลให้เกิด การขยายตัวของพุทธศาสนาทั่วทั้งสยามประเทศจนบัดนี้
ลุงดำครับเท่าที่ฟัง อาจารย์จัดชัย บอกมานั้นนะครับ ทำให้เรารู้ว่า เมืองนครศรีธรรมราชของเรานะครับเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความยิ่งใหญ่ ในขณะเดียวกันนะครับพุทธศาสนาของเราก็ไปจากนครเพราะฉะนั้นสยามประเทศของเราเนี่ยแสดงว่าได้พระพุทธศาสนาจากนครของเราลุงดำมีความคิดอย่างนั้นไหมครับ
ครับไปวางรากฐาน วัฒนธรรมประเพณีของประเทศไทยเลยมาจนถึงปัจจุบันนี้
อืมครับผม ครับผม
ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่และเป็นคุณูปการของพระเจ้าศรีธรรมโศกราช
อืม ครับ
เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ใน EP นี้ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ
ลุงนนท์จะนำเสนอเรื่องอะไรครับครั้งต่อไป
ต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อ๋อครับผม
คือการ สู้รบแบ่งเขตแดน ระหว่างนครศรีธรรมราชกับอโยธยา
อืมครับครับ
ที่บางสะพาน
อืมครับผมครับผม
ครับ ก็
ครับ
EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ อืม